สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เรามาศึกษาเรื่องอักษรย่อค่ะ อักษรย่อนะคะ คือคำที่เขียนโดยมีเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ หรือเครื่องหมายจุดกำกับท้ายตัวอักษร ซึ่งการใช้อักษรย่อนั้นนะคะ มีประโยชน์ในการเขียนคำที่ทำให้ประหยัดเวลาค่ะ เพราะว่าเป็นการย่อคำนั้นนะคะ ไม่ให้มากจนเกินไปนะคะ แล้วก็สื่อใจความได้ชัดเจนค่ะ ผู้ฟังสามารถเข้าใจได้ทันทีค่ะ การใช้อักษรย่อนะคะ มีหลักสำคัญดังนี้ค่ะ จะใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อนะคะ ถ้าเป็นคำคำเดียวก็ให้ใช้ตัวย่อตัวเดียวเลยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีตัวย่อหลายตัวด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างตัวย่อตัวเดียวกันนะคะ เช่นคำว่า วานะคะ ใช้วอแหวนจุดค่ะ จังหวัดใช้จอจานจุด นาฬิกาใช้นอหนูจุด ศาสตราจารย์นะคะ ใช้สอศาลาจุด ถ้าใช้ตัวย่อเพียงตัวเดียวนะคะ แล้วทำให้เกิดความสับสน เพราะว่าตัวย่อนั้นอาจจะไปซ้ำกับตัวย่ออื่นๆ ที่เคยมีใช้อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะใช้พยัญชนะต้นของคำถัดไปเป็นตัวย่อได้นะคะ ก็จะกลายเป็นตัวย่อสองพยางค์สองตัวนะคะ ตัวอย่างเช่น ทหารบกใช้ทบจุด ตำรวจใช้ตรจุด อัยการใช้อกจุด กิโลเมตรใช้กมจุดค่ะ ข้อควรจำนะคะ ตัวย่อนั้นมักจะไม่ใส่สระลงไปด้วยนะคะ ยกเว้นตัวย่อที่เคยใช้มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะคะ ก็อนุโลมให้มีสระได้ค่ะ เช่น เมษายนใช้เมจุดยอจุด มิถุนายนใช้มิจุดยอจุด เสนาธิการใช้เศษจุดนะคะ ตัวย่อจะต้องมีจุดกำกับข้างหลังเสมอนะคะ ซึ่งตัวย่อตั้งแต่สองตัวขึ้นไปก็จะให้จุดที่ตัวสุดท้ายเพียงจุดเดียวนะคะ ยกเว้นตัวย่อที่มีใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ อนุโลมให้มีจุดแทรกตรงกลางได้ เช่นคำว่าตำบลใช้ตจุด รองศาสตราจารย์ใช้รศจุด พุทธศักราชใช้พจุดศจุด เป็นต้นค่ะ ลองศึกษาตัวอย่างคำย่อที่มักพบเห็นในชีวิตประจำวันกันนะคะ เช่น กฎหมายใช้ตัวย่อกจุดมจุด กิโลเมตรใช้ตัวย่อกมจุด สังเกตนะคะว่า2ตัวนี้อักษรย่อเป็นกไก่มม้าเหมือนกัน แต่ว่าวางตำแหน่งจุดแตกต่างกันนะคะ เพื่อแยกให้เห็นว่าคำสองคำนี้นะคะ มีความหมายแตกต่างกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีตัวย่ออื่นๆ อีกหลายรูปแบบเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ มีอักษรย่อซึ่งใช้ซ้ำกันด้วยนะคะ เวลาที่เราต้องการอยากจะรู้ความหมายของอักษรย่อนี้ก็ต้องศึกษาที่บริบทของประโยคนั้นด้วยค่ะ เช่น อักษรย่อรอรอจุดนะคะ มีความหมายได้ทั้งโรงเรียนและโรงแรมค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ศึกษาบริบทของประโยคนั้นว่ากล่าวถึงสถานที่ใดนะคะ จึงจะสามารถตัดสินได้นะคะว่ารอรอจุดในที่นี้หมายถึงอะไรค่ะ เนื้อหาอักษรย่อก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ข้อสังเกตของอักษรย่อจะต้องมีจุดอยู่ท้ายอักษรย่อด้วย ซึ่งจุดในที่นี้เรียกว่ามหัพภาคนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้และทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ